สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถ Volvo เอส หกสิบ Drive S ปี สองพันสิบสาม ค่ะ หล่อแรงออปชั่นครบ ที่สำคัญความปลอดภัยเป็นเลิศ แล้วเขาก็มาในราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้น้องกิฟบอกเลยนะคะว่าแค่ออปชั่นก็คุ้มเกินคุ้ม ก่อนอื่นเราไปชมห้องเครื่องกันก่อนค่ะ เชิญค่ะ มาชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ คันนี้นะคะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดหก เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ ลูกค้าค่ะ น้องกิฟบอกเลยนะคะว่าคันนี้รถเดิมๆทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือรอย mark ต่างๆ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถของเราไม่ใช่รถเช่ารถประมูลด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้องเครื่องของเราเดิมมากๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้น้องกิฟก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร Volvo เอส หกสิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเขาเลยนะคะ เข้ามาสัมผัสแรกเลยสัมผัสถึงความหรูหรา แล้วก็ภายในของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดกับเบาะสีน้ำตาลอิฐนะคะ บ่งบอกถึงความหรูหรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลตรงด้านหน้าของเขานะคะ หรือไม่ก็เป็นโซนประตูนะคะ ก็จะเป็นสีอิฐสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแอร์เย็นๆเพราะว่าแอร์ของเขาเป็นแอร์ดิจิตอลแยกฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของเขานะคะ สามารถใช้งานง่ายนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นหัวเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นรุ่นหัวเกียร์รุ่นใหม่แล้ว ความปลอดภัยครบครันนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแจ้งเตือนเพื่อป้องกันการชนด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็น blind spot ค่ะลูกค้า อันนี้ในกรณีเราขับออกนอกเลนตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเองค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถกดเดินหน้าถอยหลัง หรือปรับเบาะให้เอนไปด้านหลังได้ค่ะ memory ได้ สาม ระดับนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกิฟก็ลงจากรถมาแล้วนะคะ แล้วก็ก็ล็อกรถเลย และที่สำคัญตอนนี้น้องกิฟลืมปิดกระจกนะคะ น้องกิฟไม่ต้องขึ้นบนรถแล้ว แค่กดตรงนี้ค่ะ ค้างเอาไว้นะคะ กระจกทุกบานจะทำงานโดยอัตโนมัติโดยปิดของเขาเอง แค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะว่าความปลอดภัยของ Volvo เป็นเลิศจริงๆค่ะ Volvo เอส หกสิบ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความแรงความปลอดภัยของเขาก็เป็นเลิศนะคะ ถ้าคนไหนสนใจรีบเข้ามาชมคันจริงๆกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องกิฟต้องลาไปก่อน รอบหน้าจะนำเสนอคันไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา Open Road Thailand รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา Open Road Thailand